มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แห่ส่งกำลังใจอนุทิน หามลูกชายเข้าโรงพยาบาลด่วน อาการหนัก วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไอ จี ของอนุทิน รองนายกรัฐมนตรีได้โพสต์แจ้งข่าวลูกชายเข้าโรงพยาบาลอาการหนัก พร้อมกับระบุข้อความว่าลูกชายโดนไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ เล่นงานเสียงงอมไข้สูงถึง สี่สิบ เพื่อนๆอย่าลืมไปฉีดวัคซีนไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้เขาให้ฉีดพร้อมกันได้เลยทั้งวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่แล้วก็วัคซีนป้องกันโควิด ช่วยลดอาการได้เยอะครับ ท่ามกลางชาวโซเชียลเข้ามาให้กำลังใจบอกว่าให้หายป่วยไวๆค่ะ แห่ส่งกำลังใจอนุทินหามลูกชายเข้าโรงพยาบาลด่วน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ